สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้เช่นเคยมีเหรียญ10 บาท ปีพศหายาก ใครชอบเก็บสะสมนะครับ ช่องเราไม่มีขาย ไอช่องเราไม่มีซื้อมีแต่ขายนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทางช่องของเราก็มีเบอร์ไลน์นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เหรียญที่เรานำเสนอมาวันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท ปีพศ 2540 นะครับ เหรียญนี้ไม่ธรรมดา มีเนื้อเกินอยู่ที่ตรงขอบเสื้อนะครับ และเป็นปีพศหายาก ผลิตน้อยติดอันดับ1ใน 10นะครับ แถมยังมีเนื้อเกิน ราคาก็พิเศษอยู่แล้วสูงกว่าปกติธรรมดา แล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญมีเรือนะครับ ก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับ เพื่อนๆต้องการนะครับ อยากจะได้ไปไว้สะสมนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาตามเบอร์ไลน์นะครับ 0826691762 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าติดต่อก็ติดต่อทางไลน์พูดคุยกันทางไลน์นะครับ ถ้าโทรเข้ามาเราอาจจะไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทีมงานนะครับ ฉะนั้นนะครับก็นำเหรียญสองเหรียญนี้มาแนะนำนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา เป็นเหรียญเนื้อกลืนและปีพศที่ผลิตน้อยหายาก ติดอันดับ1ใน 10 เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากเช่นกันนะครับ เหรียญมีเรือนะครับกำลังมีความนิยมในหมู่นักสะสมนะครับ สนใจอยากจะได้ไปเก็บนะครับ ทางเราก็มีเป็นจำนวนมากพอที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกัน ทางเราก็จะตอบเพื่อนๆตามคิวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ช่องของเราก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ